สวัสดีนะครับอันนี้เป็นส่วนของการเตรียมนะครับตัวของ Line OA นะครับของนักศึกษานะครับเพื่อใช้ในการเรียนตัวของ RPA นะครับ โดย Line OA เนี่ยจริงๆเดี๋ยวอาจารย์จะมี ตัวที่ใช้สำหรับการ test ให้นะครับเพียงแต่ว่า ลักษณะของการใช้งานตัวนี้นะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับอาจจะ test ไม่ได้ทุกคนนะคนที่ test ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะได้นะครับแต่ว่า คนที่ช้าในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับจะไม่สามารถแสดงผลได้นะครับเพราะมันมีข้อจำกัดของการใช้งานอยู่ดังนั้น ถ้าจะดีที่สุดก็คือนักศึกษาอาจจะทำ Line OA ของตัวเองนะครับสิ่งที่เราจะทำเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ2อย่างที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือว่าเราจะสร้างตัว Line OA นะครับแล้วก็จะ ทำการ copy นะครับตัว QR code ของ Line OA ของนักศึกษาเนี่ยนะครับ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยสามารถจะสแกนนะครับแล้วก็เข้าไปใช้งานตัว Line ตัวนี้ของเราได้นะครับแล้วก็ส่วนที่2ที่เราต้องใช้ในการทำ flow นะครับเราเรียกว่าเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นหรือตัวของสิทธิ์ที่ใช้สำหรับการ access ตัว Line ตัวนี้นะครับ2อย่างที่เราต้องเตรียมคือ รูปภาพที่เป็น QR code นะครับแล้วก็2ก็คือเป็นโค้ดยาวๆพวกนี้นะครับที่เราจะต้อง copy มันเก็บไว้นะอาจจะใส่ Word ไว้ก็ได้นะครับ ครับโดยขั้นตอนนะครับเราก็จะเข้ามาแล้วก็ search นะครับคำว่า Line Developer นะครับ Line Developer นะ Line Developer นะครับ พอ search คำว่า Line Developer แล้วนะครับเราก็จะเห็นลิงก์นะครับ Line Developer นะครับเราคลิกเข้าไปในลิงก์ Line Developer นะครับ จากนั้นนะครับเราคลิกที่ตัวของ Console นะคลิกที่ตัวของ Console นะครับ บังเอิญอันนี้อาจารย์เข้ามาแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์ขอ log out ก่อนแล้วกันนะจะได้ test ดูนะครับ ขอ test อีกครั้งหนึ่งนะพิมพ์คำว่า Line Developer นะครับ Line Developer นะ เราเข้ามาที่ Line Developer นะครับแล้วเราก็ จะมาคลิกที่ตัวของ Login to Console นะครับถ้าเราเข้ามาครั้งแรกทางด้านบนนะ Login to Console นะครับ พอ Login to Console เสร็จนะครับเราก็จะมาเลือกที่ Login with Line Account ของเราตัวนี้นะครับ พอนี้ อาจารย์มีของเก่าอยู่นะครับ อันของนักศึกษาก็คือจะขึ้นโชว์แบบนี้นะครับนักศึกษาอาจจะใช้ตัวของ email address ก็ได้ถ้าเราจำได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้จริงๆก็เลือกตัวล่างครับง่ายๆก็คือเลือกของ QR code login ตัวนี้นะ เลือกที่ QR code login นะครับจากนั้นนะครับนักศึกษาก็ไปเปิดตัวมือถือของเรานะครับแล้วก็ใช้ตัวของ Line เนี่ยนะครับใช้ตัว Line ของเราเนี่ยในการที่จะ ค้นหานะครับตัว QR code แล้วก็เอามาสแกน นะเหมือนเวลาที่เรา จะเข้า นะครับเขาก็จะโชว์นะครับเป็น verify นะครับแล้วก็กดโค้ดตัวนี้นะครับลงไปที่มือถือแล้วก็กดยืนยันตัวตนนะครับ เราก็จะเข้ามาได้นะครับเราก็จะเข้ามาได้นะครับ เราก็จะเข้ามาได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็จะเข้ามาได้แบบนี้นะ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า provider เราคลิกที่ตัวของ provider นะครับคลิกที่ตัว provider นะ provider นะครับ provider เนี่ยก็เหมือนกับเป็นชุดที่เราจะทำการสร้างนะครับช่องทางที่สำหรับจะทำงานกับ ตัวของ Line นะครับถ้าเราเข้ามาได้ แล้วนะครับเราคลิกที่ create นะครับ provider นะครับคลิกที่ create นะของอาจารย์จะมีอยู่นะครับทีนี้เราก็สร้างตัว provider ของเรานะครับ อาจจะใช้ นำหน้าด้วยชื่อก็ได้นะครับ นำหน้าด้วยชื่อ ของเรานะครับขีดนะครับเป็น provider นะอาจจะขีดอีกนิดนึงก็ได้ for RPA นะอันนี้คือสำหรับทำ RPA แล้วกัน for RPA นะเป็น provider สำหรับทำ RPA ของเรานะครับ เรากด create ครับ พอเวลาที่เรากด create เสร็จแล้วนะครับเวลาที่เรากดตัว create เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมาขึ้นทางด้าน ขวามือนะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยมีหลายตัวนะครับแต่ว่าของนักศึกษาเนี่ยถ้าเกิด เพิ่งสร้างเราก็จะมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับแบบนี้นะ โอเคไหมนะครับตัวนี้นะ เราก็จะเข้ามาที่นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น messaging API channel นะครับดูที่นี่นะครับ ของเราถูกไหมครับ เลือกที่ create messaging API channel นะครับ ก็คือเราก็จะทำการสร้าง ตัว Line OA แล้วก็จะเอาตัวนี้เป็น message ในการที่จะส่งข้อความหรือ อื่นๆนะมันก็ส่งได้หลายแบบใช่ไหมเวลาที่เราใช้งาน Line เนี่ยนะข้อความสติ๊กเกอร์รูปภาพอะไรประมาณนี้นะครับ location อะไรประมาณนี้นะครับ คลิกที่ create a messaging API นะครับ โอเคนะ ภายใต้ provider นะครับก็จะมีตัวของ channel อันนี้เรา ตั้งชื่อนะครับอันนี้มันเป็น channel type นะครับเป็น messaging API ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ตัว provider นะครับก็คือเป็นตัวที่เราเลือกเข้ามานะครับ company ก็ โอเคก็ แล้วแต่นะครับก็ Thailand ก็ได้นะครับ มีไหม Thailand นะครับ กลุ่มตัวนี้นะครับก็จะมี รูปภาพนะครับเราก็ไป register แล้วก็เลือกรูปภาพเอานะ รูปภาพเอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Line OA ของเราก็จะขึ้นรูปภาพนี้เป็นไอคอนนะครับ Channel name ก็ ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะใช้ เป็นชื่อของกลุ่มเรานะครับเราตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันนะครับใช้ชื่อตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขีด RPA นะครับ ขีดนิดหนึ่งก็ได้3/2566โอเคแบบนี้นะ format แบบนี้นะครับ Description ก็ แล้วแต่นะ รายละเอียด ก็บลาบลาบลาไปแล้วกันนะแล้วแต่ไม่ซีเรียสนะครับ category ก็เป็นกลุ่มของอะไรนะนี่ก็เป็นการศึกษาก็ได้นะ การศึกษานะครับ sub category ก็อาจจะเป็นอุดมศึกษาอันนี้จริงๆไม่ซีเรียสนะครับ อีเมลก็คือตัวอีเมลของเราอ่ะตัวไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เช็ค ทั้งหมดแล้วก็ทำการ create โอเคไหมก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือ เข้ามาหลังจากที่เราคลิก create แล้วมันก็จะเป็น messaging API ไม่ได้เปลี่ยนนะครับอยู่ใน provider นี้ หมายถึงตัว provider ตัวนี้เราจะมีช่องทางช่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Adisak RPA -3-2566 นะเราใช้ชื่อของตัวเองนะชื่อตัวเองไม่ได้ใช้ชื่อผมนะครับ คำอธิบายก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กลุ่มอะไรพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้อง จริงมากนะครับ คลิกทุกอันแล้วก็ create นะครับแล้วก็โอเคนะ อ่านสักนิดนึงเลื่อนลงมาจะให้จบนะครับแล้วกด agree นะครับ เขาก็จะทำการสร้าง นะครับ ตัวของ messaging API นะครับถ้าเวลาเราเข้ามาใหม่ก็คืออยู่อย่างนี้นะ admin เห็นไหมอันนี้คือ provider นะครับ provider นะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีตัว messaging API ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ พอได้ตัวนี้แล้วทำอะไรนะครับ พอได้ตัวนี้แล้วนะครับเรามาที่ messaging API ด้านข้างแท็บที่2นะครับ เขาจะมีตัว QR code ของเรานะครับซึ่งนักศึกษาก็เอามือถือเนี่ยนะครับมาสแกน QR code ตัวนี้นะครับมันก็จะมีกลุ่ม LINE เพิ่มขึ้นมาเป็นตัวของเรานะครับสแกนตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูที่ มือถือของเราเราก็จะมีLine OA นะครับสำหรับรับข่าวสารของเรา นะครับอยู่ที่ ตัว Line ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับเราก็คลิกขวานะครับแล้วก็ Save Image นะแล้วก็เก็บรูปภาพนี้ไว้ เดี๋ยวเวลาเราใช้ในการเรียนเราก็อาจจะให้ตัวเนี้ย กับเพื่อน ช่วยกันสแกนเข้าไปในกลุ่มแล้วก็เทสเอานะครับอันนี้คือจุดที่1นะครับจุดที่ 1 ที่เราจะเซฟ รูปภาพ ไว้ นะครับ หรือว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วอาจจะส่งให้เพื่อนเลยก็ได้ช่วยสแกนหน่อยนะครับทีนี้ส่วนที่ 2 คือส่วนทางด้านล่างเห็นไหมครับเราจะมีส่วนที่เราเรียกว่าเป็นChannel Access Token นะครับซึ่ง เข้ามาครั้งแรกมันจะไม่ขึ้นนะครับเราคลิกที่ issue ข้างล่างเนี่ย issue เห็นไหม พอเราคลิกที่ issue เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมี อะไรก็ไม่รู้ยาวมาหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ นะ ตัวนี้แหละครับที่เราต้องเก็บมันออกมาก็คือ คลิกที่ตัวนี้นะครับ copy copy เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็อาจจะ ใช้ Notepad หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็วางตัวนี้ไว้นิดหนึ่งนะแล้วก็เซฟ เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวใช้ในการเรียนนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของโทเค็นของเราที่ใช้สำหรับการทำ RPA นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค นะครับ ลองดูนะ จุดสำคัญก็มีอยู่แค่นี้นะครับ2จุด นะครับก็คือเข้ามาที่ Messaging API นะครับแล้วก็มาที่แท็บที่ 2 Messaging API นะครับ เซฟ QR code ตัวนี้นะครับส่งให้เพื่อนสแกนตัวเราต้องสแกนก่อนนะเพื่อที่จะได้มีกลุ่มของเราอยู่นะครับ แล้วก็มาคลิก ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นมันจะไม่มีแล้วก็กด reissue นะครับมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเราคลิกอีกก็อาจจะเซตเวลาไว้เยอะๆนิดหนึ่งนะมันจะได้แบบ ใช้งานได้ยาวๆนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับโค้ดตรงนี้แหละที่ ถ้าเดี๋ยว เรียนกันแล้วใช้ของอาจารย์เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ ไม่กี่ครั้งนะครับ access ได้ประ 30-40 ครั้งมันก็จะจบละ นะครับมันก็จะถูกบล็อกเพราะฉะนั้นเราก็ลองมีของตัวเอง